สวัสดีนะคะร้านเกษตรยุคใหม่วันนี้เราก็มารีวิวการจัดส่งต้นไม้ให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์ให้ลูกค้าวันนี้เราต้องเอาต้นไม้ขึ้นรถไปดัดกรงที่ไปรษณีย์นะคะเพราะว่ารถไดโอลิกของไปรษณีย์เสียนะคะไม่สามารถเอารถลิฟต์มารับที่ร้านได้นะคะเราก็ต้องเอาต้นไม้ใส่รถไปนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปลงกรงที่ใส่กรงที่ไปรษณีย์บ้านน้ำขุนนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะชุดโปรลดโละนะคะ65ต้น นะ65ต้นนะคะชุดนี้ ราคา 5,000 บาทนะคะไซส์ถุงเบอร์14ถุงเบอร์10แล้วก็ถุงเบอร์12นะคะคละกันนะคะ1กล่องใส่ได้65ต้นนะคะถ้าถุงเบอร์14ทั้งหมด1กล่องใส่ไม่เข้านะคะ70 65ต้นใส่ไม่หมดเราก็เลยคละกันนะคะ ใส่ถุงเบอร์14เบอร์12แล้วก็เบอร์10สัก15ถึง20ต้นนะคะไม่เกิน20ต้นนอกนั้นจะให้เป็นถุงเบอร์ใหญ่ทั้งหมดเลยชุดนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองชุดโปรนะคะ65ต้น 5,000 บาทถ้วนนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเป็นชุดโปรอันนี้นะคะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ65ต้นเนี่ยไซส์นี้เลยนะคะ 5,000 บาทต้นละไม่ถึง100บาทเลยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยโปรลดนี้นะคะ ก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะก่อนสิ้นปีปีนี้เท่านั้นอันนี้คือไซส์ ไม่ถึง100บาทนะคะ65ต้น 5,000 บาทนะคะนี่ดูนะคะ ต้นละไม่ถึง100บาทนะคะโคนต้นอวบสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยลูกค้าดูนะคะเนี่ยชุดนี้เลยนะคะ65ต้น1กรงนะคะ 5,000 บาทค่าส่งตรง 2,300 บาทนะคะ ก็รวมเป็น 7,300 บาทต่อ1กรงสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยก่อนสิ้นปีนี้ต้นไม้หรือว่าต้นไม้หมดก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะส่งให้ลูกค้านะคะที่ออเดอร์เอาไว้เมื่อวานนะคะวันนี้เราก็จะส่งให้เหมือนเดิมทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแบบไซส์ถุงแบบไซส์เข่งนะคะแบบไซส์เข่งนะคะวันนี้เราก็ รีวิวการจัดส่งทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะกระโดงเสียบยอดต่ำเข่งเบอร์4นะคะทรงพุ่มกว้างนะคะพุ่มสวยกลางโดงแบบนี้เลยให้ลูกค้าแล้วก็ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะเป็น เข่งเบอร์4เหมือนกันหมอนทองนนท์นะคะนี่ไซส์สวยๆแบบนี้เลยเข่งละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ1,000 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นยาวลิ้นจี่นะคะฝั่งนี้เป็นอันนี้เป็นหมอนทองนะคะนี่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โปรลดของเรานะคะ จากราคา 2,000 บาท ลดเหลือแค่ 1,000 บาทเท่านั้น โปรนี้ก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ หลังสิ้นปีนี้ราคาปกติก็คือเข่งละ 2,000 บาทนะคะสำหรับก่อนสิ้นปีนี้เข่งละ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ถูกใจต้นไม้นะคะ ดูคลิปแล้วถูกใจต้นไม้ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่ต้องการให้จัดส่งแบบกล่องเคอรี่ชุดนี้ 1 กล่องใส่ได้ 1 ต้น 1 กล่องไปรษณีย์ใส่ได้อยู่ที่ 8 เข่งต่อ 1 กล่องนะคะ
เราดูก็ได้คนฝ่าได้
หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ให้ รถกระบะรั้วแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่ถึงหน้าบ้านนะคะ 1 คันนะคะ ใส่ได้ 100 เข่งนะคะสำหรับเข่งเบอร์ 4 1 คันรถ6ล้อใส่ได้ที่ 500 เข่งนะคะ สนใจ กี่ต้นนะคะ ลูกค้า add ไลน์สอบถามรายละเอียดหรือว่าโทรเบอร์ตรงเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแล้วก็ยาวลิ้นจี่นะคะไซส์เข่งเบอร์ 4 โปรลดราคาเข่งละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็ add ไลน์สั่งซื้อด่วนเลยก่อนสิ้นปีนี้นะคะ โปรนี้ก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมสินค้าทุกอย่างเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะโอนเงินก่อนส่งเพราะเราต้องรับออเดอร์ส่งออเดอร์ทุกวันไม่มีเวลาเช็คยอดแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้นไม้นะคะจะได้ถึงลูกค้าแบบรวดเร็วไม่เกิน2วันนะคะของการจะส่งนะคะไม่ต้องเข้าศูนย์คัดแยกนะคะ บริการจะส่งทั่วประเทศนะคะสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่า สั่งซื้อ ทางไลน์ได้เลยนะคะ